เดินมาตั้ง
และแล้วเป็นเวลาเดียวที่ศรีสุภักดิ์พลาดท่าลื่นล้มลง ด้วยความตกใจสอนเพชรจึงเข้าไปรับ
เฮ้ยองค์หญิงด้วยค่ะ
ฮะ
องค์หญิงเดี๋ยวเฮ้ยพัก
เป็นไร
ขอประทานอภัยด้วยค่ะองค์หญิงเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ค่ะ
ระวังระวัง
โอ้ใครจะรับก็รับกูไม่รับ
เราเดินทางกันมาตั้งนานแล้วเราไม่ได้พักผ่อนสักนิดเลย
องค์หญิง
คือว่าหญิงเดินต่อไม่ไหวแล้วจ้ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว
ทำไงดีวะ
จำเป็นจริงๆเราต้องรีบพักเข้าหญิงไหวต้องเดินทางต่อเพราะเกล้าหม่อมห้าม เกินหนึ่งคืนกลับไปพระอาทิตย์ขึ้นโดนหัวขาดต้องกลับไปก่อน2 ทุ่มองค์หญิงองค์หญิงเปิดมวยเฮ้ยไม่ใช่
อะไร
องค์หญิง
ไอ้จะลิ้นพันเลยเหรอ
กูลองไงไม่กล้าไงนะองค์หญิงปวดขาแล้วพระเจ้าค่ะ
นี่ฉันเดินไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดว่าจะให้เดินไปตอนนี้ถ้าเกิดว่าหญิงอันตรายเกิดอันตรายขึ้นมาเจ้าจะรับผิดชอบไหวเหรอฮะ
เออจริงด้วย
เอาไงดีวะเนี่ย
นี่
พักก่อนก็ได้พระเจ้าค่ะ
ให้เราพักและทางที่ดีถ้าอยากจะให้เราเดินทางเร็วๆเธอก็นวดให้เราสิ
นวดเราจะขึ้นมาเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านขึ้นมาเลย
ไหนบอกว่าห้ามจับเนื้อต้องตัวไง
ไม่ได้จับแต่ขึ้นมาก่อนองค์หญิง ไหนๆก็โดนพระวรกายแล้วอย่าไปบอกพระองค์ท่านนะพระเจ้าค่ะแต่ยังไงก็เราหม่อมจะไม่ขอมององค์หญิงเด็ดขาดเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
นี่แค่นวดให้กับหญิงเท่านั้นเดี๋ยวหญิงก็จะเดินทางไหวแล้วล่ะ
เกล้าหม่อมต้องนวดจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่หญิงอะ
งั้นเกล้าหม่อมขออนุญาตเงยหน้านะพระเจ้าค่ะ
หญิงไม่ถือหรอกเนี่ยหญิงอะเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเมื่อยไปทั้งตัวเลย
เดี๋ยวเกล้าหม่อมเป็นหมอนวดให้ก็ได้พระเจ้าค่ะ
จะดีเหรอ
ปกติให้กูนวดให้ทีเนี้ยจะนวดเป็น
นวดหน่อยสิ
นวดไม่เป็นด้วย
นิดเดียวก็ยังดี
ยากจริงหนอ หมอไม่อยากจะนวดจะหาย เมื่อยปวดนี้
นอนจะนวดให้
นิดเดียวก็ดีขึ้นแล้ว
เฮ้ยเบาๆหน่อย
ขัดก็ไม่ได้ใจก็ไม่ดี พระยอดนารี เล่าหรือ
ยิ่งปวดที่เขา
พระเจ้าค่ะ
นวดเราสักครั้ง
ไอ้ขานี่นี่ขาหักใช่ไหม
อย่าทำเป็น
เหี้ยเดินหนีกูเลย
ชายนิ่ง หรือเหยียดยาม
ไม่ได้
โอ้มึงไปเลยมึงนะ
ไม่ตามใจยิง มาทำอ้อยอิงหู
นวด
ขยับขึ้น
นวดสิ
ไม่ฝืดไม่ค้างแล้วก็ทำตามแก้วตา
ปวดไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
พอเริ่มเข้าใกล้เฮ้ย ใจนึกกล้า หมดความศรัทธ ง นับถือ เห็นแก้มนวล ชวนให้สนุก ก็เลยใช้ จมูก แทนมือ
เสียงมาเสียงมา เขาลุ้นขนาดนั้นเลย
ทำยังไงอะนะทีเนี้ยเฮ้ยนึกยังไงขึ้นมาเนี่ยตายแล้วขัดคำสั่งพระองค์
เกล้ากระหม่อม
อีสอนเพชรมึง
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ มันทำไปแล้วอ่ะก็มันชอบองค์หญิงนะพระเจ้าค่ะ มันจะทำไงได้ องค์หญิงจะโกรธเกล้าหม่อมนะพระเจ้าค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เห็นไหมมึงอยู่ใกล้ๆเขาไม่เรียกมึงเขาเรียกกู
องค์หญิงเครียดหรือเปล่านะ
โชว์ความน่ารักในช่วงนี้ครับผู้ชมที่เคารพรัก
นะ
เธอรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
แสงสีต้องมาแล้ว
อิจฉาเขาหรือไงมึงฮะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าองค์หญิงหัวใจฉันน่ะก็จะรักเพียงแค่หญิง
เชื่อได้หรือเปล่า
เชื่อได้สิครับ
แต่จมูกเธอเร็วมากเลยนะ
จมูกไม่ได้เร็ว จมูกมันไปเองเห็นไหมมันเร็วตรงไหนมันไปอัตโนมัติ
ปิดเป็นความลับ
นี่ ถ้าเกิดว่าบอกว่ามันเป็นไปตามอัตโนมัติแบบนี้แสดงว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้ใช่ไหม
ผมอยู่ใกล้ๆสูตรดังฟืด
ไม่เคยเจ้าชู้เลย เจ้าชู้ตรงไหน
กะเพราไข่กะเพราทองมาปะ
เดี๋ยวถือโทษโกรธกล้าหมอบเรื่อง
หญิงยังเมื่อยอยู่เลย
ขอโท ษแทนลูกทีมด้วย
หญิงยังเมื่อยอยู่เลยเนี่ยนวดยังไงเนี่ยฮะ
ตา กับใจ
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่ม
ให้คะแนนตรงกัน
ใครเขาร้องตรงไหนวะ
คือปุ๋ยเท่านั้น
น่ารัก
คน ที่ฉันฝันหา
เชิญ
โชคดีที่เจอ พบเธอเป็นวาสนา
เจ้าชู้
เมื่อปุ๋ย มายืนตรงหน้า เหมือนดัง นางฟ้า มาไกล
มองส่วนไหน คือความ
มอบความสุขให้ทุกๆท่าน
อ๋อ เห็นตังดีกว่าซะแล้ว
ดังไหน
มาอีกแล้ว
กูเสียวล้มหน้าเวทีเหลือเกิน
สัญญา
ขอบคุณครับ
น่ารักมายัง
ไอ้หนูรัก
ที่ใกล้
หนูรักโอ้ขอบคุณมาก
ทำให้ใจ ฉันมันเต้น แร
ลวนลามเหมือนจะยน
นางเอกในใจ ขอยก ให้ปุย คนเดียว
เดี๋ยวกูจะฟ้องหมิว
พูดเสียงเบาเหลือเกิน
ไม่ให้ใครเกี่ยว สักเสียวก็ไม่ยอมแบ่ง
น่ารัก
หมดคนรักฉัน
ไม่ต้องลำกัน
ต้องเธอเท่านั้นแสดง
เอฟเฟกต์น้องซันก่อน
หากยอมให้มีงานแต่ง รับรองไม่ให้เสียใจ
ตา กับใจ ให้ คะแนนตรง กัน
ทำไมหวานขนาดนี้
คนเดียวเท่านั้น คนที่ฉันมั่นหมายช่วยเติมความฝัน ของฉัน ให้เป็นได้ ไป หากใจ ไม่มีเงาใคร
ขอหัวใจ ของปุย ก็
สัญญาข้อที่สาม สอนเพชร ลืมจนสิ้น
เฮ้ยหอมจริงเลยอะ
นี่ หญิงไม่ปวดไม่เมื่อยอะไรทั้งนั้นไปเดินทางกันดีกว่า
เชิญครับ
อยู่ๆก็เดินทางเหรอพระเจ้าค่ะ
เชิญครับ
ใช่หญิงไม่เมื่อยแล้ว
หายปวดหายปวดหายเมื่อยแล้วโอ้โหมึงมียาดีอะไรวะเนี่ย
เอ้า หลงรักแล้วอะ
กูบอกแล้ว
แล้วพระองค์ท่านอะ
ของพระองค์ท่านของพระองค์ท่านจำไว้
เอา เป็นเรื่อง
อะไรอะครับ
กูบอกแล้วให้ใช้ยาดมตั้งนานมึงไม่ใช้
สอง